เกิดเหตุไฟไหม้ย่านการค้าและสถานบันเทิงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทำให้ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์และร้านขายโทรศัพท์มือถือถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายทั้งหมดครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครหาดใหญ่นำรถดับเพลิงเก้าคันระดมฉีดน้ำดับไฟที่กำลังไหม้ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์และร้านขายโทรศัพท์มือถือย่านถนนราชอุทิศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเปลวไฟได้ลุกลามอย่างรวดเร็วทำให้ไฟไหม้ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เสียหายทั้งหลังและลุกลามติดร้านขายโทรศัพท์มือถือเสียหายทั้งหลังเช่นกันเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ จากการตรวจสอบพบว่าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ภายในร้านมีรถจักรยานยนต์จำนวนสิบห้าคันที่จอดรอซ่อมอยู่ในร้านถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด พยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าได้ยินเสียงดังมาจากร้านซ่อมรถจักรยานยนต์และเกิดไฟไหม้อย่างรวดเร็วลุกลามติดร้านโทรศัพท์ที่อยู่ใกล้เคียงทำให้ไฟไหม้ได้รับความเสียหายส่วนสาเหตุตอนนี้ยังไม่แน่ชัดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรหรือเกิดจากสาเหตุใดต้องรอให้กองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ